ครึ่งเวลาหลังกำลังจะเริ่มครับครึ่งแรก 0-0 ครับสีดำราชพฤกษ์จูเนียร์ โยบังโยบัง เปิดฉากมาก็เปิดหน้าแรกกันเลยครับทั้งคู่เลย น้องข้าวโอ๊ตได้บอลบ้างครับตรงนี้อ้อแต่ไม่ผ่านจตุพรอ่อนคำครับไปถึงหมายเลข 5ฝั่งนี้ครับสลันวันสว่างมายิงเกือบได้เลยครับตรงนี้ 0-0 ครับคู่แรกวันนี้ประเภท ยุวชน 12 ปีครับ เปิดเข้ามาลูกนี้แม่เข้ามือผู้รักษาประตูครับ ประตูนี่สหรัฐมุ่งทีมกลาง น้องข้าวโอ๊ตได้บอล ทั้งหมายเลข 10ครับ ธนวัฒน์ ทับทิม หมายเลข 2ได้ครับ ฮิรันปิ่นณรงค์ ตัวแตะมาโอ้ มีแววครับหมายเลข 14เล่นสั้นเข้ามาให้กับหมายเลข 5สลันวันสว่างครับสลันโอ้โหตรงนี้เอ้าโอ้ยิงทันทีครับมามีเวลา แต่ว่าตกใจไม่คิดว่าบอลจะมาครับ แต่คิดเร็วทำเร็วครับ เริ่มใหม่ครับลูกนี้น้องข้าวโอ๊ตเอ้าไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ จงรักยุติธรรมครับ น้องข้าวโอ๊ตได้บอลอีกเปิดมา เกี่ยวบอลลงได้ครับไม่ผ่าน ดูได้ไหมเอา ได้ฟาวครับตรงนี้บอลออกไปครับ ฟาวรวมครั้งที่ 1ครับ ทางฝั่งราชพฤกษ์จูเนียร์ ฟรีคิกของทางฝั่ง ทีมน้องข้าวโอ๊ตครับ อนุวัฒน์ทับทิมครับธนวัฒน์ยิงไกลครับไม่เข้ากรอบครับตรงนี้ ออกเส้นหลังไป ไปโดนผู้เล่นของทางฝั่งราชพฤกษ์ ในแต่มุมเข้าไปครับทางฝั่งทีม น้องข้าวโอ๊ตครับ น้องข้าวโอ๊ตเปิดลูกเข้าไป เลยไปหมดแล้วครับไปถึงหมายเลข 14ฝั่งนี้ครับธีรนัยปาลิศ ได้ ให้สลันวันสว่าง ยังพลิกมาไม่ได้ครับ แต่รอดมา ถึงไหม เอาลูกนี้ ยังแย่งกันอยู่อ้าวน้องเขาออดมาโอ้ โหจิ้มไม่ทะลุครับเกือบไปไม่ตรงกรอบครับ <laughs> อ่า โอ้ตรงนี้ ไม่ได้ครับทำบอลออกไปครับ ได้คิกอินเข้ามาครับทางฝั่งราชพฤกษ์ ปล่อยโอ้โห ครั้งที่สองครับตรงนี้ไม่ได้ไม่น่าเชื่อครับว่าจะข้ามคานครับตรงนี้หมายเลข14โอ้โหธีรนัยปาลิต โอกาส1-1 2ครั้งครับ ยังทำไม่ได้ครับ ไปได้ไหม โอ้โหหมายเลข7ตรงฝั่งนี้รองเท้าสีเขียว ดำเหลือง เอาหลบจตุพรอ่อนคำมีตัวซ้อนอยู่ครับเปิดไปไกลแล้วครับตรงนี้จรัญวันสว่าง เกือบหลุดมาแล้วครับ เอาแล้วหลุดมาแล้วครับทางฝั่งน้องข้าวโอ๊ตเลิกไปครับ เข้ามือจงรักขว้างเปิดไป ให้กลับมาเลข14ทันไหม ไม่ทันครับตรงนี้เกือบไปครับ ลูกมาถึงจตุพรอ่อนคำ บอลออกไปครับได้คิกอินเข้ามาครับ เล่นสั้นเร็วมาให้กับสรันวันสว่าง ไปทางแคบไม่ได้ครับตรงนี้โดนสกัดออกไปครับ ยัง ได้คิกอินเข้ามาครับ โอ้ซัดไกลเลยครับตรงนี้ ยัง0-0นะครับทำอะไรกันไม่ได้อ้าว ลูกมาถึงจตุพรไหมจตุพรดักไว้ได้ครับจตุพรอ่อนคำ จตุพรเปิดได้ไหม มาให้กับหมายเลข14แตะบอลโอ้ยาวยิงซ้ำมาโอ้โดนพวกเดียวกันหัวทิ่มเลยครับไม่เป็นไรเพื่อน <laughs> ธีรนัยปาลิศบอกไม่เป็นไรครับขอกินมากกว่านี้ครับ <laughs> จตุพรมาให้กับ หมายเลข11รองเท้าน้ำตาล รองเท้าน้ำเงิน โอ้รองเท้า ขาว หมายเลข11รองเท้าขาวนี่ก็คือ จตุพร โอ้ไปได้ไหม โอ้ทุ่มเทครับ เอาโดนโต้มาอีกแล้ว เล่นเข้ามาเคาะคืนมาครับ โดนจิ้มออกไปโดยหมายเลข2ครับ ฮิรันปิ่นนรงค์ครับ ยังคึกคักเข้มข้นกันอยู่เหมือนเดิมครับ ซัดไกลเลยครับตรงนี้ เริ่มเกมใหม่ครับโอ้โห <laughs> หมายเลข9ตกใจไม่รู้ทำยังไงครับสหรัฐมุ่งทีมกลาง อ้าวไม่ใช่เลยอันนั้นประตู ยุทธนาครับโอ้ตรงนี้ ยุทธนา ช่วงสุวรรณครับเมื่อสักครู่นี้ <coughs> แต่ลันวันสว่างล็อกหลบมาทิม ได้เป็นลูก เตะมุมครับทางฝั่งทีมราชพฤกษ์จะได้ครับมีโอกาสบุกเหมือนกัน ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ0-0เลยครับครึ่งเวลาหลัง เอาหลุดมาถึงจตุพรสกัดออกด้านข้างปลอดภัยไว้ก่อนครับ จตุพรอ่อนคำลูกชายผู้จัดการแข่งขันครั้งนี้ครับ เก๋าครับตรงนี้ประตูเปิดมาให้กับสรันวันสว่างสรันโดนสกัดออกไปโดย ฮิรัน ปิ่นนรงค์ครับหมายเลข2ของน้องข้าวโอ๊ต
เอ็มเข้ามากลาง คอยดูคนแน่
สรันเปิดมาอ้าววุบไม่ได้ครับครั้งที่3 1-1ครับ3ครั้งแล้วครับตรงนี้ <laughs> 1-1เลยครับ หมายเลข14ธีรนัยปาลิศครับ3 1-1นี่3ครั้งเห็นจะๆเลยครับ มาอีกแล้วไม่ผ่าน ทางฝั่งนี้ครับหมายเลข11อีกคนหนึ่งครับ ขวัญชัยแดงใส โอ้สลันเอ้าแตะไปให้ฝั่งตรงข้าม ยังได้บอลอยู่เอาแก้ไขคืนเอ้าจับไม่ดีครับจังหวะนี้ หมายเลข10สรันวันโตหมายเลข5ครับ10ฝั่งนี้ก็ ธนุวัฒน์ทับทิม ธนุวัฒน์เปิด คือมาที่ธนุวัฒน์ทับทิมทิ้ง ธนุวัฒน์ล็อกหลบจตุพรไม่ได้มีตัวซ้อนอยู่ครับ งงครับตรงนี้ ยิงไกลครับมา ยกเก๋าแล้วครับ โอ้โหไปถึงหมายเลขที่4มาแล้วครับ โอ้จ่ายสวยครับนี้2-1จะจอโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยครับลูกนี้ว่าชนเสานอกเหลี่ยมนอกออกมาครับโอ้โห เต็มเต็มแล้วครับ ยกไปอีกทีหนึ่ง มาเปิดสวยครับตรงนี้อีกทีได้ไหม โอ้โห ลูกนี้
ไอ้น้องไอ้เบอร์14ก็ยืน
ธีรนัยปาลิศโอ้โห หมายเลข11เมื่อสักครู่ไม่ได้ครับขวัญชัยแดงใส กับมือสาวโตแล้วสวยโอกาสกว้างเปิดมา มองอ้าวมองย้อนกลับมาอีกอ้าว <laughs> ก็สู้กันสนุกเข้มข้นครับ จตุพรอ่อนคำไปให้สรันวันสว่างสวรรค์เปิดโอ้โหนี่ เกี่ยวบอลลงไม่อยู่ครับตรงนี้ ธีรนัยปาลิศ อ๋อ เริ่มเกมใหม่ครับจากฝั่งราชพฤกษ์ จตุพรอ่อนคำ มาให้กับหมายเลข11ขวัญชัยแดงใส จตุพรปล่อยให้สรันวันสว่างล็อกเข้าขวาโยกยิงครับแต่โอ้โหตรงนี้ไม่ได้ครับ โอ้โห ยังบุกต่อเนื่องครับยิงทิ้งไม่ได้เหมือนเดิมครับ โอ้โหยิงเป็นว่าได้แล้วครับตอนนี้ทางราชพฤกษ์ ช่วงท้ายเกมครึ่งเวลาหลังแล้วครับยังเสมอกันอยู่0-0ครับ เอาวางเปิดมาถึงจตุพรไหมมาถึงจงรักยุติธรรมครับผู้รักษาประตู
มึงจับได้อะโอ้
<laughs>
ทั้งอย่างก็ไม่ให้ไม่จับเนาะ
เสียออกมาคืนหลังเอ้ากลายเป็นชุงบล็อกติดบล็อกเคลียร์ออกมาครับเอามีดับ2-3อยู่ข้ามคานครับตรงนี้ ตัวเล็กเกือบไปครับตรงนี้หมายเลข8ฝั่งนี้ครับพงษ์พัฒน์ช่วงสุวรรณครับ จตุพรอ่อนคำเปิดมาให้กับธีรพัฒน์ปานทิพย์ โอ้เข้าไม่ทันครับโดนฉกมาแล้วเอาเลยครับธนวัฒน์ทับทิมธนุวัฒน์ทับทิมยิงได้ไหม ไม่ได้ครับจตุพรเคลียร์ออกมาครับเกือบไปครับตรงนี้ ได้คิกอินเข้าไปครับทางฝั่งนี้เปิดแล้ว
ได้เอ็มได้เอ็มได้
เท้าเหยียบเข้าไปในสนาม จตุพรอ่อนคำเปิดจะให้สลันล็อกยิงได้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โหตกใจไม่คิดว่าจะมาครับ
มันจะร้อยกว่าลูกแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> เออ
นับเป็นร้อยลูกแล้วมั้งเนี่ย
ธีรนัยปาเล็ด <laughs>
จังก็จะเข้า
เออ
ยกเท้าสูงให้หน่อยบอลมันเล็ก
โอ้โห จตุพรสาดยาวไป เข้ามือผู้รักษาประตูฝั่งโน้นครับ ฝั่งมาฝั่งนี้ได้บอลมาครับธนุวัฒน์ทับทิม จะทะลุมาโอ้โหฉลับเกือบไปครับตรงนี้ บล็อกไว้ได้ครับจตุพรอ่อนคำ เกือบไปครับ
เฮ้ยดีๆ ปองพักเหนื่อยก่อนลูกเดี๋ยว
แม่มาเชียร์ลูกครับ
เฮ้ยมาช่วยกันมาช่วยกันจ๊อบทำไมไม่มาช่วยเรา มึงจะลอง
แม่มาเชียร์ลูกครับ
เดี๋ยวคอยยิงลูกโทษเอาเสมอก่อน
<laughs>
เอาเอ็มวิ่งแล้ว
โอ้โหเข้ามือจงรักยุติธรรมครับ จงรักขว้างเปิดมาได้ไหมไม่ได้ครับ ก็ยังไม่ได้อีกเหมือนเดิมครับ เอามาอีกแล้วโอ้โหลูกนี้ได้ไหมโอ้ชนเสาอีกเหมือนกันไม่ได้ครับโอ้โห หวาดเสียวด้วยกันทั้งคู่เลยครับตอนนี้
เฮ้ยจับบอลหน่อยเจ๊
<laughs> โค้ชยิ้มเลยครับ เอาปั๊บไว้ได้ครับจงรักช่วยทำบล็อกไว้ได้ครับมาอีกแล้วเปิดหน้าแรกกันแล้วตอนนี้โอ้โหจ่ายสวยครับตรงนี้ไปได้ไหมราชพฤกษ์โอ้โหไม่ทันครับตรงนี้ โอ้โหขวัญชัยแดงใส ทำเอากองเชียร์หัวใจจะวายครับ โอ้มีโอกาสลุ้นด้วยกันทั้งคู่เลยครับ มาอีกแล้ว จตุพร ปั๊บ ไปอีกแล้วครับ ขวัญชัยแดงใสโอ้ท่าหลบสวยมากครับพุทธศิลป์ วิชาหลวงโยธา <laughs> มีส่วนร่วมกับเกมอินกับเกมนะครับพุทธศิลป์ สนุกไปก็ น้องๆยุวชนด้วย จับมาอยู่ครับลูกนี้ ฮิรัน ปิ่นนรงค์ครับ ก็ต้องมาผลปรากฏว่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลังต้องหาผู้ชนะโดยการยิงจุดโทษโอ้โหสู้กันสนุกเลยครับ ต้องหาผู้ชนะ โดยการยิงจุดโทษครับ รุ่นยุวชนเนี่ยมีทั้งหมด3ทีมนะครับพบกันหมดเอาคะแนนที่1ที่2มาชิงกันครับ ดีใจกันครับตัวสำรอง
เป็นไง
เข้าไปตวงแล้ว
เกิน3 ลูกครับ
ข้างนี้9
ได้ตัวน้อยไม่เอาตัวน้อยไม่ต้องนับตัวน้อยไม่ให้ยิงอยู่แล้ว เอาไปถ่ายรูปไปเฉย ไอ้ปล่อยเป็นประตูให้ดีนะ
ม่วงดำไม่ยิง
โอ้ย3 คนพอแล้วมั้ง3 3 3 3พอแล้ว
ต้องมาตัดสินกันด้วยการยิงจุดโทษครับ
คนยิงใครยิง แล้วใครอีก
อาจารย์ครับอาจารย์ครับอาจารย์บังผมอาจารย์ครับอาจารย์ครับอาจารย์บังผม อาจารย์บังผม
โอ้โหหมดเวลาไปแล้ว
ผู้ตัดสินกำลังอธิบายกฎกติกาให้กับน้องๆยุวชนครับ ที่หนึ่ง โอ้โหยิงแสกหน้าแล้วครับหมายเลข5สรันวันสว่าง
หนูอยู่ในสนามก่อนครับ เบอร์ 5 เบอร์ 5
คนที่หนึ่ง ไม่เข้าเหมือนกันครับ หมายเลข7คนที่สองของทางฝั่งนี้ครับ จตุพรอ่อนคำ ประตูปัดได้ไม่เข้าครับ คงจะเครียดเลยครับเนี่ย คนที่สองของน้องข้าวโอ๊ตครับ โอ้รับได้แต่ว่าลูกเป็นเข้าไปครับหมายเลข9โอ้โห นี่คนที่สาม เข้าครับ ทะลุตาข่ายครับหมายเลข7เท้าสีต้นน้ำต้นน้ำ เอาหมายเลข7นี่ อนุวัฒน์บาลังนาคครับ โอ้โห หมายเลข2ก็เป็นนั้นว่า ทีมน้องข้าวโอ๊ตครับ ก็เอาชนะ ลูกจุดโทษ ไปได้ลูกโทษ หมายเลข9ครับ หมายเลข2เบอร์อะไรยิงนะเมื่อกี้เบอร์อะไรยิง เบอร์อะไรจำได้ไหม คนสุดท้าย
ก็ยืนอยู่นั่นแหละเหมือนกัน
3-2
มาถ่ายไปด้วยรับเด็กไปด้วยดิพี่พร
โอ้
สนุกสนานกันนะครับ
ใครเขาบอกให้เอาแก้วแตกมากินน้ำมะเนี่ย
ก็ไปก็
เข้าแถวเข้าแถวตรงนู้นลูก เข้าแถวพร้อมก่อน
กำลังอวยพร ให้ผู้ชนะคนจัดการแข่งขันครับ
เนี่ยแดง แดงก็แดงเหมือนกันเลยวะ
คุณพร อ่อนคำ
แดงก็แดงมันมีแดงก็แดง
ลูกชายบอกยังไงก็ได้ที่สาม
เอาเนี่ยใครเนี่ยวางไว้จะหายแน่เลย
หายก็แกเอาไปนั่นแหละพี่ ยัง
ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ เดี๋ยวนะ ชัดเจนชัดเจน
เจ๊ เจ๊พร
มันมีทีม
เครื่องเยี่ยม
เอาผมได้ใส่
อะไร
แดงก็แดง
พอไลฟ์ใส่ไหมเหรอ
มีเปล่าแล้วมีเปล่า
อะไรเสื้อเอี่ยม
ไม่มีไม่มีเดี๋ยว โอ้จะกินเหมือนกันนะเนี่ย
อาจารย์ฟอร์ไลท์ส่งมายังฟอร์ไลท์ ให้เขาใส่เขียนเบอร์เอี้ยมไปเลย ว่าเราไม่ได้ประกาศด้วยนะ
จานเบิ้มกับฟอร์ไลท์ จานเบิ้มเขาให้มาแล้ว2 ทีมเลย จานเบิ้มบี จานเบิ้มเอ
เอออันนี้แก้วแตกอันนี้กินไม่ได้
เอาทิ้งไป เดี๋ยวหายนะ ไม่มีแล้วนะ หมดแล้วนะ ผมพี่เจ้ามาทำงานก่อน
เสร็จแล้วก็นอนเสร็จแล้วก็นอน
อาจารย์เพิ่มเอ
เหลืองแดงเลยอ่ะ
หายหมดแล้ว
1 2 3 1 2ก็ อนุโมทนาสาธุนะครับนมัสการพระเดชพระคุณท่าน แล้วก็ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวเทศบาล ตำบลหนองปลิงเทศบาลเมืองหนองปลิงที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอบคุณสวัสดีแม่ค้าจากหลายที่ แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ ที่หายไปนี่เงียบๆนี่เพราะว่าก็ต้อง เรื่องของพิธีสงฆ์ นะครับในการอุปสมบทนะฮะขณะนี้
อาจารย์ช่วยก็ยังไม่มา
ก็ บรรดา ญาติๆนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย แล้วก็บรรดาญาติสนิท มิตรสหาย